เฮ้ยเพื่อน ฮะว่าไงเหรอ โอ้ยจะไปถึงมันหรือยังวะใกล้จะถึงแล้วมั้งเออใช่น่าจะใช่ฮะแล้วใครวะน่ะ ไป มึงตายเป็ดอีแกไม่รอดแน่ อี ใครวะน่ะ ไม่รู้ดิไปหาคนเออได้ เออคุณครับคุณได้ยินผมไหมฮะใครได้คะเนี่ย เอาว่าไงเพื่อน อ๋อสวัสดี คุณเป็นใครครับ ผมเป็นนะผมก็เป็น ทหารเหมือนกันครับเป็นทหารเหรอใช่เป็นทหารอ้อดีใจด้วย โว้ ไม่คุ้นหน้าพวกนายเลยแต่คุ้นคนที่อยู่ข้างหน้าฉันชื่อว่าเมนครับอ๋อเมนเหรอ เดี๋ยวก่อนทำไมหน้านายคุ้นๆแท้ นายเป็นเพื่อนเราไม่ใช่เหรอเฮ้ยใช่นี่หว่าเอ้ยหวัดดีเพื่อน เออหวัดดีหวัดดีอ้าวเพื่อนนายเหรอเออใช่ใช่ เออเรารีบไปหาเราไปยันโรงงานเราเอารู้แล้วแหละว่ามันต้องไปที่โรงงานมันใช่ต้องไปที่โรงงาน งั้นเราไปกันเลยเพื่อนโอเคแล้วก็ไปกันเลยโอเค งั้นเราไปกันนะ งั้นเราไปกันเลย ได้เลยเพื่อน โอเคเพื่อนเราไปกันได้เลยแต่ว่าโอ้ my god โอ้มาเยอะเลยให้ฉันจัดการก่อนไหมงั้นขอจัดการก่อนเออได้แล้วแต่เลย มา ลูกซองมหาปลัยเกตไม่รอดแน่ หายจ้ะ โอ้ my shit เฮ้ยอย่ามาทำอะไรเพื่อนกูนะไฟ นี่เนี่ย โอ้โห ทะลุหมดเลย มารอดแน่ นี่เนี่ย หายจ้ะ นี่เนี่ย ถีบซอมบี้อ่ะนี่เนี่ย หายจ้านี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โคตรเก่งอ่ะเออใช่โคตรเก่งเลย เอาแล้วเรารีบขึ้นไปเถอะเพื่อนได้เลย ชิปบินมาเลย เฮ้ยเพื่อนอย่าบินนำหน้าฉันสิโทษจิ๊บ เออ ให้ฉันช่วยไหมเพื่อนไม่ต้องมันจะขยับไม่ได้ ถ้าเรายิงไปเรื่อยๆให้ฉันไว้เพื่อนฉันมีคูซี่ได้เลยเพื่อน ชิปหายจ้ะ เอา ปล่อยเฉยเลย เพื่อนเร็วๆสิรีบยิง โหเพื่อนโคตรรัว ใช่ปืนฉันรัวปืนฉันรัวมาก นี่ ว้าวเก่งมากเพื่อน อยู่แล้วแหละ ชิป โอ้ย M4 หนักชิบหาย ทนไหนเพื่อนถึงแม้มันจะหนักนิดนึงฮะมี M16 ด้วยเหรอใช่ หนักโคตรเลยโคตรยาวปืนอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่าอย่าเรียกเดี๋ยวมันก็มาหลอยร้อยตีอีก มึงเรียกมันทำไมเอาขอโทษแบบ เนี่ยไม่คาดฝันเลย ไหนอะไม่เห็นมีเลยเออใช่ไม่มีเลยเอองั้นก็ไปเดินต่อเถอะเออได้ โอเค ชิป ไหนดูซิข้างหน้าเราโอ้ my god ฮะอะไร มันบอกว่าโอ้ my god อะไรของมันวะเออมันโอ้ my god อะไรของมันวะ เออเพื่อน ก็บอกอยู่ว่าห้ามเรียกทำไมไม่ฟังเลยไหนดูซิโอ้ ไอ ขอโทษเพื่อนไหนดูซิมีโอ้ my god ไม่เป็นไรช่างมัน มาจัดการเอง นี่เนี่ยเอา เพื่อนเดี๋ยวกูจัดการเอง กูมีคูซี่ เออเพื่อนจัดการลูก เจ็บ ชิบ โอ้ no มันเดินอยู่มันเดินอยู่เร็วๆ โอ้โห เกือบยกตี้ได้เลยมั้งเนี่ยเออหน้าตาฉันมั่ง ชิบ นี่ไง ทับกระดูกสักทีหนึ่ง โอ้ยปืนเลือดซอมบี้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเช็ดก่อน ว่าเช็ดไม่ได้ถือปืนอยู่ นี่แกไม่รอดแน่ นี่เนี่ย โอ้ damage แรงเกิน มาต่อฉันบ้างจัดการเลยเบ็ด เอามันหมดตี้ไปเลยได้เลยเบ็ดนี่อ่ะโอ้ โอ้เพื่อนตัวเปื้อนอะไรไปหมดอะไรวะ หายาก นี่นะนี่เนี่ย หมดตีภายในแป๊บเดียวเองเออ ปืนเขาเก่งเนาะ โอ้เดินมาได้สักทีเออจริงเหนื่อยชิบหาย โอ้มียังเปื้อนอยู่เลยนายไม่เช็ดให้เราหน่อยอ่ะได้เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะฉันเช็ดให้ เดี๋ยวเช็ดให้เพื่อน ชิบชิบ อยู่นิ่งๆสิเพื่อนเออขอโทษชิบชิบ โอเคหายยังโอเคพอเห็นมั่งถึงแม้เปื้อนเลือดนิดนึง โอเค อย่าเรียกเพื่อน ก็บอกอยู่ว่าอย่าเรียกไม่ฟังอะไรโดด ไม่เราแค่ตั้งหลักปืนเฉยๆไม่มีอะไร ก็ทำไมถึงอย่างนี้วะ งั้นเราเก็บ M4 ไปก่อนเดี๋ยวเอา sniper มานี่เวท sniper ว้าว เอามาจากไหนนี่หาเจอมาโคตรเท่เนี่ยแล้ว damage เหลือแต่กะโหลกเลยอ่ะจริงดิไหนทดสอบดิ นี่มาแล้ว ไหนดูซิแบบไหนที่สูตรสิ อู้ เห็นไหม โอ้โห เหลือแต่กะโหลก ก็บากอยู่ เอาทำไมยิงไม่ได้อ๋อมันกำลังไอ้นี่อยู่ตุ้ม นี่ดูดิโอ้โห แรงเกิน ไหนขอซ้ำศพมาสักทีสิ โอ๊ย เอาขอโทษ โอ้โห มันจะรู้ได้ไงล่ะเกือบตายแล้วไหมล่ะโทษดีนะเป็นอมตะฮะเป็นอมตะได้ไง ฉันก็เป็นเราก็เป็นกัน3คนนี่เออ แกตายเอา ชิบหายแล้วถ้ามันพูดอย่างเงี้ยคือมันเรียกพวกเอ้ารีบวิ่งสิครับรีบวิ่งเร็ว นี่ไงรถมีโอเคเดี๋ยวฉันนั่งขับ พวกเราก็ยืนอยู่ข้างหลังนะได้เลยเว้ย เฮ้ยเว้ยรีบขึ้นมาแล้วโอเคโอเคเราขึ้นกันได้เลยเว้ยโอ้ไม่นะเว้ยนายกระแทกสิฮะกระแทกไงกระแทกไงหรอเอองั้นแหละ เอาไปสิไปรถไป รถไปจริงด้วย เดี๋ยวฉันคอยยิงให้นี่แกไม่รอดแน่ นี่ ปัง มาเลยพวกแก นี่ นี่เนี่ย นี่ เอ้ยไม่เป็นไรรถยกล้อ โอ้เกือบ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะมันมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วยชิบหายแล้ว ไอ้มันตามมาไม่อยู่เลยเออไม่รอดแน่ฉันวิ่งไวก็รถของแกฮ่าฮ่าอ้าเจอน้ำไฟนี่เนี่ยเอ้ย ยายา เฮ้ยเพื่อนเร็วๆขับไปเร็วๆซิ่งเร็ว เออรถออโต้นี่ฉันยิงไม่ได้ฉันโดนทับอยู่นายจัดการเร็วๆสิ โอ้โหโอ้โหจัดการมัน จัดการมันเร็วเอ้ย แกไม่รอดแน่ฮ่าฮ่า ฉันยังขยับตัวได้โอ้ไม่นะเว้ยลงแล้วลงแล้ววะ โอ้บาดเสียวเลย หูมันตามไม่หยุดไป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  กระเด็นจะกระเด็น โอ้โหขาขาดขนาดนั้นยังไม่ตายอีกเหรอโอ้เราตามเร็วอ่ะโอ้ เร็วรีบขับขับรถแรงสุดเท่านี้เองนะ งั้นนายรีบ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 กำลัง ควักปืนอยู่เปิดรถมันเร็วอ่ะ วางไว้ก่อนเถอะ อุ้ยเกือบ เฮ้ย ชิบหายละ โอ้ไม่นะเพื่อนเอามันมาอีกแล้ว โอ้ไม่นะเพื่อนมันตัวโคตรใหญ่เลยรอบนี้ใหญ่โคตรวิ่งโคตรเร็ว เออแกไม่รอแน่แกนำกำลังเสริมของฉันตาย ฮ่าฮ่าฉันรอไปด้วยเว้ย ดีแกไม่รอดแน่แกไม่รอดอะไรดีสุดแล้ว นี่ ไอ้แกไม่รอดแน่ฮ่าฮ่า อ๋อควักปืนยากตอนนี้ รถเร็วมากตอนนี้ ฮ่าฮ่าฉันจะตามแกให้ทันจนกว่าแกจะได้ลิ้มรส ของซอมบี้ฮ่าฮ่า มันพูดได้ไงวะเนี่ย ก็กูพูดได้หรือเปล่าฮะ ฮ่าย่าไม่รอดแน่อู้มันวิ่งโคตรไวเว้ยเร็วๆรถ ก็รถมันวิ่งสูงสุดได้เท่านี้แหละ เมนเร็วๆรีบเร่งมันฉันเร่งไม่ได้ลูกฉันนั่งดูได้อย่างเดียว โอ้ไม่ควักปืนล่ะกระสุนหมดเอาอือหือทำไมช่องนี้มันไวสุดๆเลยวะ โอ้แต่เดินโคตรไวว่ะมันโคตรไว ว้ายจะถึงแล้วตายแล้วมันอู้มันลอยได้ด้วย เพื่อนควักปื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 นเร็ว โอ้ยปาไม่หยุดเลยเว้ย สถานการณ์ตอนนี้กำลังแย่ นี่ไง โอ้ยเป็ด no fuck you oh oh no เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ไม่นะโอ้โห shit เพื่อนเร็วขึ้นมาขึ้นไม่ได้แล้วรถพังโอ้ รีบสลัดตัวนี้ไปเพื่อนเร็วโอเคในรีบมานั่งแล้วโอเคโอเค โอ้ยทำไมรอบนี้มันวิ่งกันไวจังวะโอเคงั้นเรามานั่งบนรถก่อนไหนๆมันก็วิ่งได้อยู่ เอ้าเพื่อนโอ้ย อ่ะ เอ้ยมาไหมวะ ยี่แกพร้อมแล้ว มาเลย มาแน่จริงก็มามึงเข้ามา มามึงเข้ามาเลยเราคำท้ามึงมา แน่จริงก็มา โอ้ยเจ็บขาว่ะ เฮ้ยเป็นไรเปล่าเจ็บขา โอ้ย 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 อะไรวะเนี่ยอ้าวรอบนี้รถไม่ระเบิด รอบนี้มันไม่มีรถคันนี้ไม่มีระเบิดไง แกไม่รอดแน่ฮ่าฮ่าเฮ้ย แกไม่รอดแน่ถึงแม้แกจะยิงฉันไป10 ล้านรอบกันเถอะเว้ย เฮ้ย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 อย่านะไฟ โอ้ยฉันติดเลยนี่ ติดไปเถอะ จัดการมัน อีแก โอ้ไม่นะ เพื่อนรอบนี้มันตัวใหญ่กับยักษ์แน่เลยฆ่ามันให้ตายก่อน นี่เลย โอ้ รีบวิ่งเลยโอเค เราเก็บปืนเรารีบไปเถอะเดี๋ยวมันมา100 อันโอ้โห ว้ายทำไมอันนี้มันโชคร้ายกว่าวะ หมายความว่าไงโชคร้ายคลิปก่อนก็โชคร้ายอยู่สองคนเนี่ยโอ้โห เรารีบวิ่งเถอะ รีบวิ่งรีบวิ่ง โอเคเพื่อนฮะเฮ้ยรีบมาก็ได้ก็ได้ โอ้เสียงใหญ่ยักษ์แน่เลย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยโอ้เกือบไปแล้วไงโอ้ ใจหายแวบเลย เรารีบเหินไปเถอะ เผื่อมีของกินมีปืนดี ใช่ใช่เนี่ยมีทางขึ้นอยู่มีเหินด้วยขอเหินก่อนละนะ เพื่อนเดี๋ยวเราแบ่งกันเหินสินี่ไงเราจะเหินก่อนขอเหินก่อน โอเคมีเชือกมีเชือกเชือก ปัง หายา เหินมา อึ๊บ เพื่อนนายรีบเหินสิเดี๋ยวซอมบี้มันมากำลังเหินอยู่ เยียด โอ้ โอ้เจ็บโอเคมันปรับระดับให้อัตโนมัติเฉย หายาก นี่หายากเฮ้ยไปเลยลูกพ่อ เอา ทำไมรอบนี้มันไม่ปล่อยอะ เอาไหม อึด อึบโอ้โหหมุนสามตลบไปเลย โอ้เพื่อนนายรีบเหินสิเออรีบอยู่รีบอยู่เยี่ย